ตลาบอยเทมคือเก่านะมีตามาเกาะกันในตอนแรกๆงแกง้มชันๆเลยทุกคนสี่าทุกคนมาใหอาหารแกเข้มยเนาะกเออเนียงก่อนบอกเอาทำาได้ลันขบุนเนาะเ่วาภาษาบันบันของเขาพันขบปุ่นเนาะทุกคนากมาถามเงิน้องกันถนน้องกันวา

ใ่ตัวดินนะทุกคน่ตัวดินเรีว่าเอยังตัวลิชงบ่ว่าเงกับอกที่โดนเไปเนเนาะทุกคนที่ขามาเบ่งกกเป็นลังใจน้ำด้อทุกคนมีนังไมเนาะ เห็ดตับบกข่อยมีอย่างไรเนาะทุกคนตึต้งเหราชอยเนต้าจริแบบแนะนำในการแบบกินเห็ดหยากเนาะทุกคนจริงกินแบบแนะนำแบบว่าการกิดอาหารแบบว่าสุดบรรบัดาท่านท่านเนาะทุกคนน,นี่ต่อติ้ แรงแรงแห่งมันจะเป็นได้ไงเนาะมันหน้าตาว่ามันจะออกมาแนวไดมสิเป๊ะรัวรัวสิเป๊ะเนาะหน้าตาเป็นตัวสองคนอืมเนาะ trong con cho con cái cáo nó còn sẽ có thể cái nhân bộ đó thả lụt nấm cắn chỉ mà là này bắt lẻ nó con chỉ này cả sẽ giao để nói nhưng nó lần cả lẹ cái thằng con lần tuần sát đó lần tuần hết lệ <laughs> ừ, บอกตัวให้รวทุกคนบอกไปน่งจริงไปน้ำหมดแหละเกืีแล like, ้วก็พอดีพอดีก็ไปี่ัจมูแมตุเลยเอะโอ้บนมัาเนะเดีบตมบบล

นี้เราต้องกนทตานปอยเล้ว่เลยแบอกว่าใส่ไม่ได้เลไม่นิ่งเนาะบอกว่มันกินเนาะเสบเนาะเล้บองแล้วกะพอดีเวิร์ดพอดี เบนีวะเดีวมเป็นเซอร์เซียเป็น้หัวเพราะเป็นอ์เซอร์เพลนเนาะอรกันอ่้เขียนตอยัม่กบโหแนที่โก็สมัมาก็เ็นบอกบอกเนี่ยกอนอนะเิดเนี่ยเหยียบหัวนี่เซร์เซล์เพนาแ้ววเซร์เบิรเนาะก่อนสี่ ก่อนที่ห่อนะเราขอบรเลยแต่ถิ่นแถบน้อแต่พอสัหามบัวน้ำนาะความสันะเป็นยังไงแน่ตามออกมาทวามันได้กคยังหูงน้อมีเด็ดขาดลลงกันอยหลังไปตู้ยุบโอเมก็้องมาดูด

มันก็สา่นเลนๆก็เบาใจเบาใจตันเล่นาะเกิดว่าทำเต็มเลยเนาะเดี๋ยวบังขันตอนต่อไปนะทุกคนสั่นตอนต่อไปนะทุกคนเกิดว่าตำตัวดินเนาะตัวดินเนาะตัวที่สองนั่นแหละเป็นแบบหนังพันเนาะ นี่ยแบบบอตายตัวนะทุกคนแปลว่าสูตรของไอ้ของรหล้ากันท่านซะอานเสียบอกือกันเนาะสูตรของแต่ละคนพต่ละคดใส่อยู่เนาะเช่นมันก็เป็นนาำแบบดบนที่พันเนานะน้นต่อไปกับือใส่ตัว ตัวดินบรรเทาไปแล้วทุกคนกบนอกง่ายเนาะใส่ลงไฟเนาะตัวดินหลังจากที่ว่าใส่ตัวดินเรียบร้อยเนาะสิ่งที่ขาดก็ได้ก็คือแบบพริกป่นเนาะพริกป่นเพิ่มความเผ็ดพชรความเผ็ดพริกป่น ใส่น้ำตาลเนาะบาดนี้ใส่อีกเยอะกินแตงโมกินแเนาะหลังจากกีนว่าใส่น้ำตาลเรียบร้อยอันนี้ก็อันแบบขับปุ่นตัวที่ห่อนั้นคนอันนี้ก็ต้นเห็ดเมียงเรียบร้อยไป็น่นนั้นใช่ไหมอร้ายไปได้แยกก็นทห่อเพิ่มมีเนาะ อ้อยกาเดี๋ยวไปแจ่มอีทายอีเบิ้งอีแค่หนึ่งเนาะตอนหอเดี๋ยเบิ้งตอนหนันเห็นหนังพันก่อนเนาะแต่ยับไี่ดีแม่กว่ากำลังแบบหเห็นแล้วบมุขหอม,มอยู่เนาะเคียงบ่ใส่หอมเนาะ นามพันเนาอนามพันกัน <c oughs> ซีมคือสีบแปลกๆนะทุกคนวาอยู่ะนะซีมคือแปลกๆช็อตนแบบอ๋อหแล้วเนาะองเห็นรสมัหน้าอ,อ,อแบบสวยทุกคนเนาะนี่ <c oughs> ใส่มะนาวลงไปว่าสั ไม่ได้แล้วบอสยังขอค่อยอยู่เนาะไม่ขอให้เติมยังัไงเหมือนนันตามไม่ขอแบบว่าเออแมวก็ตั้งใจแบบเห็ดคาร์เดสเนาะแต่ผมผมเห็ดไม่ได้หรอก เดีแหละของเพิ่นมาแทนซะเห็ดหนักพันขับผลเนาะ <c oughs> แต่บางหัวมันสะออกมาแนวไดเนาะ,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 ะกับเพิ่นพวกใคยเห็ดต่างแบบพวกอะไรลุดนล่องถือ่อล่องพิษนะท่านทุกคนถ้าพิษถือบอได้ก,ทก,ก,กดดะทุกคนกะสามารถคอมเมนต์มาบอกเรือว่าเนตนักใดเนาะทุกคนเนาะเมื่อไหร่เมื่อไหร่กับท่านทุกคนเนาะ เคยด้กินบ่ไนะด้ค่อยเฮ็ดเนาะส่วนหลายกา็ม <c oughs> ีแต่ซื้อกินนะเนาะบ่ได้ค่อยเฮ็ดเองวันจันทร์นะผม,ผ,มผมนัวลงไปอีกเนาะหืกระเทียมอบีแนวขามใบกระเทียมเจียวเราก็ต้องใส่กระเทียมเจียวนำไหนรหบดเจียวบ่เจียวไปยมท่านเนานะใส่เตาทีมีเนาะทุกคน

ทำเหียร้ลยเนาะทักมาใส่ใส่ถ้วยแบบนี้เอาใส่เรีอยอยโอ้โอ้แซ็บประสนทีมเบียงด้วยแบบนี้จะได้รสชาติผ่านว่าโอ้ไม่ก็ผ่านเนาะผ่านกับผ่าแล่เนเร็เล่นเวเล็นเเกัมบมึง ตอนนี้คันห่วยน่าทุกคนเนาะ 영아 yep. yep. nó phân ma bằng thân giáp bác này xe nói <laughs> bằng lái xe lái

tiga, um. แล้วท um ุกคนใส่แลัวอยากใส่ได้ปะอยากใส่แล้วก็เออเจียวมาเลได้อันที i c อันจะถ่ายแ่งงานเนาะม้วนได้อุ้ยน่เนอันจะถ่ายก็ม้วนนมวปุ๊บสม้วนเลย กะสิประมาณนี้นะทุกคนมีทีหอหรือว่าขันตอนในการห่อเนาะเก็ดเองกินเองใส่เองนะทุกคนประมาณนั้น แล้วเนาะขั้นตอนในคอนโทรลโอเคเนาะทุกคนเนาะเมนูกะเซตส,สมบูรณ์เป็นที่หอยหนาตาก็ออกมาสิประมาณนี้เนาะแต่ว่ารสชาตินี่ก็จากสิเป็น,ใน,ใน,นอะไรเนาะแล้ามาลุ้นเามาซิมน้ำกันเนาะทุกคนเดี๋ยวขิดกินมาเจมกะับเซดลองอีกสองหนึ่งเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ที่แบบสองนี้วเทสนาะขอโทษขอไปทุกคนบอกผิดสองนี้ก็สิเหตุเป็นแบบคลิปวิธีเหตุกินเนาะแบบกินยังแต่ละอย่างเนาะตรงนี้ก็ได้วันนี้กับบเจฟบาชิลงใังเบิร์อีกสองหนึ่งเนาะแบบเหตุคลิปกินอย่างเงี้นเนาะเห็่อนเราทุกคนเนาะแาล้วมาวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ผิดผ่านประกันแดงขอโทษขอไปทุกคนนำเนาะพอกันในคลิปต่อไปเนาะทุกคน